สวัสดีครับผมก็กลับมาสู่ part ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับคูยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็โค้ชเย็นนะครับผมวันนี้ครับเรามีนัดกันนะครับกับลูตันทาวน์นะครับในเกมเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมซึ่งนัดนี้นะครับจะเป็นการประเดิมสนามของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกคนใหม่นะที่เพิ่งไปสอยมาจากเลสเตอร์นะครับผมก็วันนี้ลงตัวจริงเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะมาแล้วผมได้เล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งนะครับเล่นในบ้าน 3 นัดติดเลยนะครับผมนัดนี้นะครับเป็นแชมเปี้ยนชิพกับลูตันทาวน์นะครับผม ซึ่งเป็นนัดเดบิวต์ของมิดฟิลด์ตัวรุกคนใหม่ของเรานะครับอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับผมเบอร์ 13 นะครับเปลี่ยนเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ lucky number ไปเลยนะครับผม มาแล้วผมหน้าตาหล่อเหลาใช้ได้ครับผมสำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับผม player debut ของเรานะ วันนี้ขอฟอร์มแจ่มๆนะครับผมนะจัดไปนะครับ 11 ตัวจริงของ Biggest Snake นะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นชุดเดิมเลยนะครับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งกลางรุกนะครับที่เป็นธนวัฒน์นะครับผมส่วนทางผู้มาเยือนนะครับผมโอ้โห ก็นะครับเหมือนเดิมนะครับผมไม่รู้จักนะครับผมดูเอาเลยนะครับเฮ้ย 4-3-3 ว่ะโอ้โหในที่สุดนะครับผมก็เจอทีมที่ไม่ได้เล่นหลัง 5 แล้วนะครับผมนับเป็นเรื่องดีนะครับผม <laughs> โอ้โหเอาเลยครับเกมเริ่มครับผมเราเจ้าบ้านนะครับผมชุดสีน้ำเงินนะครับบุกจากซ้ายไปขวาก่อนนะครับผม เอาแล้วโรเบิร์ตตัดได้ครับผมธนวัฒน์ไปที่อเดเยมี่ และไหลมาตรงกลาง หลุดแล้วผมอเดเยมี่โอเค ต้องถึงตีนกูอีกแล้วนะผมอเดเยมี่นะฮะโอ้โห โอ้โหคุ้มจัดๆเลยนะครับคนนี้นะครับผมคาริมอเดเยมี่นะผม 1-0 ไปแล้วครับ นี่ครับเป็นจังหวะโต้กลับนะครับผมแล้วก็ แหมแตะ1จังหวะและยิงเข้าไปครับผม น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับคูยูไนเต็ดครับผมขึ้นนำไวแบบนี้ เอาแล้วมาอีกแล้วผมเทเลอร์รอเพื่อนก่อนนะครับ ธนวัฒน์ดึง และเข้าขวาโอ้โหยิงติดบล็อก แหม่ เล่นกันโอ้โหชนใจเย็น แหม่ ชนซะแรงเลยสัตว์ โอ้ยโอ้โหแล้วมันชิงกันลูกนี้หลุดมาแล้ว เซฟหน่อยเซฟหน่อยโอ้โห แม่งชิงแล้วหลุดเลยครับผม ลูกนี้ฮะโดนตีเสมอซะแล้วมันชิงกันแบบน้อยจังหวะมากนะครับผมแล้วเกมรับทำได้แย่นะครับผม press 2 press 3ตลอดครับแต่ว่าลูกนี้อเดเยมี่ไหลไปที่ธนวัฒน์เอาแล้ว ยังไม่ได้แม่งเซฟ โอ้โหไปที่เทเลอร์ครับผมอเดเยมี่ และธนวัฒน์ เอาซะหน่อย ติดบล็อกอีกแล้ว มา อีกสักที โอ้โห ยังไม่ได้ครับผม โอ้ย มันมาอีกแล้ว แล้วเปิดเข้ากลางลูกนี้ ประตูต้องออก และชนกัน โอ้โห ไม่ฟาวล์ด้วยครับ แต่ว่าเราได้บอลครับผม เป็นเกมสวนกลับ ที่ พาทริก เล่นกันครับ ชิง และ โอ้ย ปีกมาช่วยหน่อย โอเค เปิดเข้าไปตรงกลาง อเดเยมี โอ้ย ติดบล็อก และยิง โอ้โห ไม่เข้าครับผม โอ้ย แล้วมันเล่นเร็ว เดี๋ยว โอ้โห เกมโคตรเดือดเลยครับ ไอ้เหี้ยแม่งชิงมาอีกแล้ว ชิงเป็นหลุดเลยนะครับกองหลังเราเนี่ย ความเร็วต่ำนะฮะ โอ้โห แบดลี่ ยังไง ยังไง โอเคครับผม หมดครึ่งแรกไปก่อนนะฮะ โอ้โห สุดมันเลยครับผม นี่ขนาดครึ่งแรกนะครับ เสมอกันอยู่ 1-1 นะครับผม ธนวัฒน์ครับผม มีโอกาสนะครับ 4 ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ยังไม่ได้ประตูนะ ต่อกันที่ครึ่งหลังเลยครับผม บอลกำลังเดือดนะครับ อันนี้ก็แทงจังเลย ชิงกันครับ ชิงกัน และไหลมาลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ธนวัฒน์ครับผม ประสานงานกับเดเยมี่ครับผม แซงแล้วครับ 2-1 นะครับ โอ้โห แม่มาจนได้ครับผม ยังยิงไม่ได้ แต่ว่าได้แอสซิสต์ไปแล้วครับผม นี่ครับผม บอลมาที่ธนวัฒน์โยกนะครับ แล้วจ่ายให้อเดเยมี่ครับ วิ่งมายิงครับผม โอ้โห สวยงามครับผม การประสานงานลูกนี้นะครับ 2-1 แล้วผม คูยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ จากอเดเยมี่นะครับ ชักจะมันแล้วครับผม เอาแล้ว บุกยับ พัดวิด ปั้นธนวัฒน์มั่ง ล็อกเข้าขวาแล้ว โอ้โห ไม่ได้ยิง ไม่เป็นไรครับผม พัดวิดไหลมาที่อเดเยมี่ โอ้โห ประตูก็เสือกเซฟอีก แม่ยังไม่ได้แฮตทริกนะครับ สำหรับอเดเยมี่ เปลี่ยนตัวหน่อยครับผม ปีกขวานะครับ ยานเดลนะ วันนี้โชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับ เช่นเดียวกับเทเลอร์นะ วันนี้เงียบๆนะครับ เปลี่ยนปีกสองข้างเลยนะครับ อุ้ย โอ้โห เบอร์7 เบอร์7 ยังไง ยังไง เบอร์7 เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ง่ายๆเลย โอ้โห แล้วดูแม่งกวนตีนด้วย วิ่ง4คูณ100 แม่ โอ้โห ลูกนี้มันวิ่งไม่ทันนะครับ แต่ว่า โอ้โห มันเปิด โอ้โห เปิดอย่างดีครับผม และตัวกลางแม่งก็ หาพื้นที่โคตรดีครับผม และจานหมดเวลาแล้วเอ้ย <laughs> เฮ้ยมันจะโดนลูกแบบนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โห ชิบหาย โอ้โห จาน โอ้โห แม่งเอ้ยท้ายเกมนะผมเยี่ยวแทบแตกนะครับ เสมอไปครับ 2-2 นะครับไม่เป็นไรนะ ก็ นัดเดบิวต์ของธนวัฒน์ครับผมได้1 แอสซิสต์นะครับผม แล้วก็มีลูกบอลลอยได้นะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ย บั๊กนะครับผม EA นะครับแก้ด่วนเลยนะครับผมแม่งเอ้ย นี่ครับผมนะฟอร์มนัดเดบิวต์นะผมได้ไป 8.2 นะครับผมถือว่าไม่แย่นะครับผมเป็นรองแค่อเดเยมี่แค่คนเดียวนะครับผม นัดแรกได้ไป1แอสซิสต์นะครับผมส่วนอเดเยมี่ก็ยิงไป2ลูกนะครับผมเดอะแบกนะฮะโอ้โหและจากโปรแกรมที่แน่นเอียดนะครับของ The Championship นะผมรวมถึงบอลถ้วยนะผมก็ได้ไปเล่นหลังไมค์มาเป็นจำนวน3นัดนะครับผมตอนนี้นะครับเรามาอัปเดตตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับผมใน The Championship นะตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่2นะครับผมตาม West Bromwich Albion อยู่1แต้มนะครับผมแข่งไป5นัดนะครับชนะ3เสมอ2นะครับยังไม่แพ้นะครับแล้วก็มี11แต้มนะครับผมก็ถือว่านะครับยังอยู่ในกลุ่มหัวตารางนะครับยังสามารถลุ้นแชมป์กันไปได้อีกยาวๆนะครับผมและตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์กันแล้วนะครับผมเรายังเสริมทีมได้ไม่ครบเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับหลายๆคอมเมนต์นะครับผมทุกคอมเมนต์เลยนะครับที่แนะนำชื่อนักเตะมานะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าใน list รายชื่อตอนนี้นะครับผมมีใครกันบ้างนะที่อยู่ใน list นะครับมาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกนะครับคนแรกกันเลยนะครับกับน้องโรมิโอลาเวียนะครับผมเป็นเด็กดาวรุ่งนะครับจาก Academy ของแมนซิตี้นะครับผมนะถึงแม้นะครับ stat น้องเนี่ยยังไม่เยอะมากนะครับแต่ว่านะครับเขามี potential ที่จะโหดในอนาคตนะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะติดต่อเป๊ปกัวดิโอล่านะครับในการซื้อเขาเลยนะครับผมมาแล้วผมเป๊ปกัวดิโอล่านะครับราคาประเมินของน้องลาเวียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ล้านนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมจะต่อนะครับผมเอาสัก 800,000 เป็นไงครับเป๊ป 800,000 เอาป่ะ เป๊ปบอก 970,000 นะผมเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามี นักเตะเอาไปแลกกับเป๊ปได้หรือเปล่านะครับผม เป๊ปบอกว่าไม่เอา <laughs> โอเคผมเด็กเราน่าจะยังไม่เทพพอนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผม 860,000 นะ เป๊ปบอกนะครับก็ได้ครับผม 860,000 ก็ 860,000 ครับผมจัดไปครับผมเป๊ป เรียบร้อยผมดีลมาแล้วนะครับสำหรับน้องลาเวียนะครับผมดีลค่าตัวได้แล้วนะครับก็มาคุยเรื่องค่าเหนื่อยกันเลยนะครับผมบทบาทเนี่ยก็ลงปรับปลายนะครับผมสัญญาแน่นอนว่า5ปีนะครับผมส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยครับถูกๆนะครับผม500เท่านั้นนะฮะก็จัดไปผมมีโบนัส 4,200 นะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมเรียบร้อยผมลาเวียนะครับกลายมาเป็นนักเตะของคูยูไนเต็ดเรียบร้อยครับผม คนต่อมาคือฮาวิเอเลียตนะครับผมเป็นปีกจากลิเวอร์พูลนะครับคนนี้นะครับผมคงต้องยืมนะเพราะว่า โอ้ค่าตัวพี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับทีมเรานะ ยืม 2 ปีไม่ได้ครับผมคล็อปบอกว่าเอาไปแค่ปีเดียวพอนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม ปีเดียวก็ปีเดียวนะครับ ค่าเหนื่อยเอเลียตเนี่ยอยู่ที่ 24,500 นะครับผม เรายืมเราก็ต้องช่วยลิเวอร์พูลจ่าย 45% นะครับผม ส่วน Option to buy นะครับคือราคาที่จะซื้อในอนาคตนะครับ เรามีสิทธิ์ซื้อได้ในราคา6ล้าน4นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับฮาวิเอเลียตนะครับผม ก็จัดไปเลยครับผม แต่ว่านะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะมาไหมนะครับผม ต้องลุ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าฮาวิเอเลียตนะครับจะยอมมาอยู่กับทีมเราหรือเปล่านะ สรุปนะครับผมฮาวิเอเลียตเขาไม่มานะครับผม โอ้โห อกหักดังเปาะเลยนะครับสำหรับดีลนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ขอฮาวิเอเลียตนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมอกหักจากเอเลียตไปครับผมมาต่อที่คนนี้เลยนะครับเทเวอร์ชาโลบานะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมอยากได้เองนะครับผมสำหรับตำแหน่งกองหลังนะ เป็นดาวรุ่งจากเชลซีนะครับก็เดี๋ยวมาคุยสัญญากันก่อนนะครับผมแหมทูเคิลหน้าตาแปลกๆนะครับ patch นี้นะครับผม EA นะครับไปอัพ patch ด่วนเลยนะครับผมโอ้โหโอเคผมสัญญาเบื้องต้นนะครับสำหรับชาโลบานะครับก็คือยืมนะครับพ่วงซื้อขาดนะครับผมยืม 1 ปีนะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยนะครับเชลซีออก 60 นะครับเราออก 40 นะครับผมส่วนราคาที่เราจะสามารถซื้อได้เนี่ยอยู่ที่ 4,850,000 นะครับผมแล้วก็ sell on clause 10%นะก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับสัญญาเบื้องต้นนะก็ต้องมาดูกันแล้วแหละครับว่าชาโลบานะครับจะยอมมาอยู่กับเราหรือเปล่านะครับสรุปว่ายอมมานะครับผมสำหรับชาโลบานะโอ้โหอย่างน้อยก็ได้กองหลังทีมพรีเมียร์ลีกมานะครับผมนะก็ขอต้อนรับชาโลบานะครับเข้าสู่คูยูไนเต็ดนะครับผมด้วยสัญญายืมตัว 1 ปีนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการเสริมผู้เล่นนะครับผมก็มาทวนกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมสำหรับขาเข้านะมีคาริมอเดเยมี่นะครับผมคนนี้นะครับ4.2 ล้านนะครับผมธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับคนนี้ 450,000นะครับผมโรมิโอลาเวียนะครับผม 860,000นะ เลวิสเฟอร์กูสันนะครับคนนี้นะครับผมไปซื้อมาหลังไมค์นะผมก็นี่นะครับผมราคาค่าตัวเนี่ยประมาณ3.6 ล้านนะครับแต่ว่าได้มาในราคา1.5 ล้านนะพร้อมกับ swap deal นะครับผมเอาแม็กดูอลนะครับไปให้กับอเบอร์ดีนนะครับผมนะ แล้วก็เคสโคเวลนะครับผมนะมี request เข้ามานะครับก็จัดให้นะครับผม 850,000นะครับผม แล้วก็นี่ครับผมดีลจากพรีเมียร์ลีกอีกคนหนึ่งนะครับผมเป็นเทรเวอร์ชาโลบานะครับจากเชลซีนะครับผมยืม 1 ปีพ่วงออปชั่นซื้อขาดนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือหน้าตาของผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองของเราเนี่ยผมนะค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะผมว่านะก็มีทั้งชาโลบานะครับผมธนวัฒน์นะแล้วก็อเดเยมี่นะครับรวมถึงลาเวียแล้วก็ลีวิสเฟอร์กูสันนะครับผมที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมก็ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้นะครับผมในสำรองนะก็มีบริเวอร์นะครับแล้วก็ โคเวลนะครับผมคนนี้ก็อีกหนึ่ง wonderkid เลยนะครับผมนะผมว่าก็น่าจะเพียงพอนะสำหรับการลุยแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้แล้วนะครับผมต่อมาครับผมคือการพัฒนานักเตะนะครับผมอย่างที่รู้กันนะครับในฟีฟ่าก็จะมีโหมดนี้นะครับผมนะก็ทีมของเรานะครับผมมีดาวรุ่งเทพๆเพียบเลยนะครับรอวันเฉิดฉายนะครับผมอย่างน้องลาเวียนะครับผมก็จะป้อนโปรแกรม Defensive Midfield ไปให้เขานะครับผมจะได้เป็น New N'Golo Kanté กันไปเลยนะครับลิวิสเฟอร์กูสันนะครับผมก็เป็นกองกลางอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมซื้อเข้ามานะก็ดูจากค่าพลังแล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่านะครับวิ่งขึ้นสุดลงสุดดีดเป็นม้าแน่นอนนะครับผมก็จะป้อนโปรแกรม Box to Box ไปให้แกเลยนะครับผมโทมัสพาทริกนะครับผมคนนี้ผมเสียดายมากเลยนะครับอายุ 23 เท่านั้นนะครับผมติดมากับทีมเริ่มต้นนะครับแต่ว่านะครับการพัฒนาเนี่ยหยุดลงแล้วนะครับผมนี่ฮะไม่ว่าจะเลือกโปรแกรมไหนนะครับค่าพลังก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับผมนี่คือเหตุผลนะครับที่ทำไมผมต้องซื้อลีวิสเฟอร์กูสันมานะครับผมนะธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะผมอีกหนึ่งตัวหลักเลยนะครับในทีมของเรานะครับผมจะปั้นเขาให้เป็น Advanced Playmaker เต็มตัวเลยนะครับเคสโคเวลนะผมก็ซื้อมาช่วยอเดเยมี่ยิงนะครับในตำแหน่งกองหน้านะก็จะป้อนโปรแกรม Poacher ไปให้แกเลยนะครับคาริมอเดเยมี่นะครับผมเดอะแบกของเรานะครับดูแล้วน่าจะเหมาะกับ Poacher ที่สุดแล้วนะครับผมในตอนนี้นะตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นะครับก็ปิดทำการลงไปเรียบร้อยนะทีมของเราก็ได้นักเตะมาครบตามที่ต้องการนะครับผมส่วนตลาดโลกนะผมมาดูกันนิดนึงเนี่ยเตโอเฮอร์นันเดสครับผมย้ายกลับไปเรอัลมาดริดนะครับด้วยราคาสูงถึง 78.6 ล้านนะครับผมมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมโอ้โหไปอินเตอร์ซะแล้วนะฮะ 77.3 ล้านปอนด์นะครับผมแซดนาบรีนะครับผมโอ้โหนี่ก็ไปอินเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับ 68.9 นะคูลิบาลี่นะครับมาลิเวอร์พูลแล้วนะครับ 64.9 นะครับผมโอ้โหแข็งแกร่งไปไหนนะครับบาสโตนี่นะครับคนนี้ก็ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับด้วยราคา 58.7 ล้านนะครับผมคอเรอานะครับผมย้ายจากแอตเลติโกมาดริดนะครับมาท็อตแนมฮอตสเปอร์นะแล้วก็อเล็กซานเดอร์ไอซากนะครับผมโอ้โหย้ายไปปอร์โต้นะครับค่าตัว 50 ล้านนะครับผมอิลคายกุนโดกันนะครับผมโอ้โหย้ายไปแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับ50 ล้านปอนด์นะครับผมโอบาเมยังครับผมมาลิเวอร์พูลนะครับ50 ล้านนะครับผมเช่นเดียวกับลูก้าดีนะครับผมไปอยู่กับยูเวนตุสเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตลาดซื้อขายโดยรวมนะครับผมโอ้โหดูทีมใหญ่เขาใช้เงินกันนะครับ 40-50 ล้านนะครับผมได้แต่มองตาปริบๆนะครับผมนะและโปรแกรมการแข่งขันในเดือนนี้เนี่ยผมโอ้โหก็เรียกได้ว่าเดือดใช้ได้เลยนะครับผมโคตรเดือดเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากบอร์นมัธนะครับผมเป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่นะครับในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมต่อด้วยสโต๊กซิตี้นะแล้วก็วันที่ 18นะครับผมเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับผมคู่ปรับของเรานะครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นั่นเองนะครับผมต่อด้วยบอลถ้วยนะครับจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเป็นอีกหนึ่งทีมในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับผมปิดท้ายด้วยแบล็กพูลนะครับแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมโอ้โห ก็ถือว่าเดือนเดียวเนี่ยเล่นไป 6 นัดอีกแล้วนะผมนะ ดีนะครับที่เราเสริมผู้เล่นมาพอสมควรแล้วนะครับผมไม่งั้นแล้วก็นะครับน่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแน่นอนนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมจะเล่นอีกสักนัดหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนจะปิดคลิปไปนะผมนัดนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์เลยนะครับออกมาเยือนบอร์นมัธนะก็ผมจะให้ลาเวียนะครับชาลูบาแล้วก็เฟอร์กูสันนะครับลงประเดิมเลยนะครับผมนะมาที่ Vitality Stadium นะครับสนามเหย้าของบอร์นมัธนั่นเองนะครับผมนี่ครับผมโอ้โหบอร์นมัธนะครับมีตัวที่คุ้นหน้าคุ้นตาหลายคนเลยนะครับผมเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับผมมีทั้งคุกนะครับที่ไม่ได้แปลว่าคุกนะครับผมบิลลิงนะครับเจฟเฟอร์สันเลอมานะสตาลิสลาสนะครับผมแล้วก็เดวิดบรูคนะที่สำรองเมื่อกี้เห็นมีแกรี่เคฮิลด้วยนะครับผมและนี่คือรายชื่อของ The Biggest Snake ครับผมนะปรับเปลี่ยนเบอร์เรียบร้อยนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผมนะอเดเยมี่นะครับวันนี้มาใส่เบอร์ 10 เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละครับเราจะได้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับผมจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผมชุดสีน้ำเงินล้วนนะ ส่วนบอลมัดนะผมสีออกแดงๆนะครับผมกางเกงดำนะบุกจากซ้ายไปขวาครับ เอาลูกนี้ ธนวัฒน์โอ้โหกองหลังมันคือไม่พูดเลยนะครับ แหมบอลมัดนะครับและปั่นซะหน่อยโอ้โหประตูก็เสือก พุ่งถูกอีกนะครับผมไปที่โรเบิร์ต สวนกลับแล้วผมอเดเยมี่ใช้ความเร็วอเดเยมี่ เปิดเข้าไปโอ้ <laughs> โอเคผมเป็น OG นะฮะโอ้โหออร์แกนิกไม่ใช่ครับผมโอนโกนะครับผม ลูกนี้ครับผม ลากมาแล้วเปิดเข้าไปครับกำลังจะถึงธนวัฒน์อยู่แล้วผมแต่ว่า ชิงยิงประตูตัวเองซะก่อนนะครับสำหรับกองหลังบอลมัดนะครับผมโอ้โห เตะมุมมันเล่นสั้นครับคริสตี้ไม่ผ่านยันเดลโอเคผมสวนกลับดีกว่าลูกนี้แทงมาให้อเดเยมี่ ไม่ใช่อเดเยมี่เป็นเทเลอร์นะครับโอ้โห เอาเลยครับผมขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาโหแต่หลังแม่งลงมาโคตรไวครับผม ลูกนี้อเดเยมี่ ซัดไกลซะเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับผม มีตัวจี๊ดๆเยอะมากนะครับบอลมัดเนี่ย นี่ครับโยกโยก ยังไม่ผ่านครับ เฮ้ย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 โอ้โห แล้วหลุดมาลูกนี้ ง่ายๆเลยผมยิง แสกหน้าเข้าไปเลยครับโอ้โห อ๋อลื่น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  นี่ครับมันโอ้โหลอดช่องสิงคโปร์มาครับแม่ง โดนยิงเลยฮะ เดวิดบรูคนะ ไปที่อเดเยมี่เห็นวิ่งโอ้โหไม่น่าได้ไม่น่ารอด ยังไงครับ pressing ลูกนี้ เอาแล้วฉกมาได้ฉกมาได้ครับผม และ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ยิง โอ้โห ยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ยเทเลอร์ โอ้โห ยิง ถวายพานแล้วนะฮะ แต่ว่ายิง โอ้โห ยิงอย่างกากเลยครับจังหวะนี้ ทดเวลา 2 นาทีครับผมในครึ่งแรกนะ ก็ เอามาแล้วผมแยนเดลหลุดมาคนเดียวซัดแม่งเลยนะครับ โอ้โห และหมดเวลาไปครับผมครึ่งแรกนะ เสมอกันอยู่ 1-1 นะครับผม มาต่อที่ครึ่งหลังกันเลยครับผมบอลมัดเขี่ยลูกแล้วนะครับ น่าจะไม่จบสกอร์นี้แน่นอนนะครับผมเกมเปิดแรกกันนะฮะ ต่างฝ่ายต่างต้องการ 3 แต้มนะครับผม โอ้โห แล้วจ่ายลูกนี้ เกือบไปครับผม ยังครับ ยัง เฮ้ยเฮ้ยโหชิงเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย อย่างเถื่อนเลยโหแม่งชิงกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้านะฮะ โอ้โห โอเค รอเพื่อนก่อนครับ ธนวัฒน์ ธนวัฒน์ ธนวัฒน์เห็นตัวไกลเฟอร์กูสันเข้าซ้ายปั่นแม่ตรงตัว เปลี่ยนตัวซะหน่อยครับผมเทเลอร์นะยิงกากนะครับออกไปครับเอาโคเวลนะครับมายืนปีกนะครับผม ส่วนตรงกลางครับผมธนวัฒน์นะวันนี้ก็เล่นดีนะครับ แต่ว่าแรงใกล้จะหมดแล้วแล้วเอาฮัตสันลงมาเล่นแทนก่อนนะครับผม ฮัตสันโยกมาลูกนี้สวยแล้วเห็นอเดเยมี่เอาหลุดแล้วครับผมอเดเยมี่เรียบร้อยโหลงมา assist เลยครับผมฮัตสันเนี่ยฮะ และคนจบก็คืออเดเยมี่อีกแล้วครับผม 2-1 เนี่ยครับผมคูยูไนเต็ดขึ้นนำนะฮะโอ้โห นี่ครับผมฮัตสันนะครับ โยกมาแล้วจ่ายทะลุช่องลูกนี้อเดเยมี่ยิงเข้าไปไม่พลาดครับผม เป็นการเข้าทำที่น้อยจังหวะนะครับ แต่ว่าได้ผลดีเลยครับ ลูกนี้ การเกมบุกมันยากมากนะครับ การเข้าทำนี่หลากหลายครับ ดูมัน ดูมัน เตะทิ้งแม่งเลยครับผม โอ้โห สกัดเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ และพลิกยิง โอ้โห โอ้โห ประตู โอ้ย เซฟนะครับผม รอดตายครับผม ทด2 นาทีนะฮะ แหม มันเอาเรื่องนะครับ บอลมัดเนี่ย ทำเล่นไปนะครับ โอ้โห เดยมี่ครับผมได้บอลฝังแม่งเลยครับ ฮัสสันลากขึ้นมา ลากขึ้นมาครับผมฮัสสันไปที่โคเวล โคเวลหยอดเข้าไปตรงกลางมีอเดยมี่โอ้โหยิงลูกนี้แล้วประตูแม่งเซฟไว้ได้ผมแต่ว่าหมดเวลาครับโอ้โห โคตรมันเลยนะครับแมตช์นี้นะผมเป็นคูยูไนเต็ดนะผมบุกมาเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 2-1 นะฮะ สุดมันเลยนะครับสำหรับแมตช์นี้นะแล้วก็ผมจะขอปิดคลิปไปด้วยแมตช์นี้เลยแล้วกันนะผมนะสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะผมคอมเมนต์ให้รู้หน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับชอบไม่ชอบยังไงนะครับผมด่าได้นะครับแต่อย่าแรงนะครับผมนะสำหรับ part นี้นะผมก็เอาไว้แค่นี้นะผมแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม สวัสดีครับ